สวัสดีครับนะกลับมาแล้วนะครับกับผมโอฟอร์ดปทุมนะครับนะในช่องทาง YouTube นะครับโอฟอร์ดปทุมเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็มีรถนะฮะกระบะ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับ ในรุ่นDouble Cab นะฮะ4ประตูนะครับนะเป็นรุ่น XLT นะครับนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปชมรถนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ในช่องทาง YouTube ของผมด้วยนะครับโอฟอร์ดปทุมนะฮะครับก็ไปชมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถกระบะ Ford Ranger ในรุ่น XLT นะครับนะฮะ4ประตูนะครับเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาที่จำหน่ายนะจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับในสำหรับรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับนะฮะส่วนเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยราคาที่จำหน่ายก็คือ 902,000 บาทนะครับสองรุ่นนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะฮะ 160 แรงม้านะครับให้แรงบิดถึง 385 นิวตันนะครับนะฮะก็คือมีพละกำลังในการที่จะขนบรรทุกนะฮะและเร่งแซงได้เต็มพิกัดเลยนะครับสำหรับคันนี้ฮะก็มีการแปลงหน้านะครับนะเป็นหน้าสไปเดอร์นะครับนะฮะอันนี้ก็คือประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้านะครับ ขนาดใหญ่พร้อมกับโลโก้ฟอร์ดนะครับเป็นสี ดำด้านนะฮะแล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินตัดกันนะครับนะเพราะว่าเนื่องจากตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ มีไฟเป็นรูปตัว C ตัวนี้นะครับนะฮะ เป็น LED นะครับตัวนี้นะฮะพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับที่ติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะครับนะฮะส่วนชายด้านล่างจะเป็นชาย เป็นตัวของชุดหน้า F นะครับเป็นสีบรอนซ์เป็นการพวกกันหินกันรอยพวกนี้นะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมีไฟ LED ให้ทั้งหมด 3 จุดนี้นะครับ เลือกสีได้นะฮะจะเป็นสีส้มหรือว่าจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนบนฝากระโปรงนะครับ ก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับนะฮะก็คือเป็นตัวแรกนะครับ เป็นสีดำด้านตัดนะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับ ให้เข้ากับตัวรถนะฮะทำให้รถ บริเวณด้านหน้าเนี่ยดูมีมิติแล้วก็มีความโหดในตัวนะฮะ ฉบับของ Ford Ranger นะครับ ส่วนไฟหน้านะครับ อันนี้ก็คือสเปคโรงงานนะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ แสงของเลนส์โปรเจคเตอร์จะช่วยในเรื่องของ แสงสว่างกระจายได้เนียนนะครับนะเป็นพื้นเดียวกันบนถนนนะครับ แล้วก็ให้ความสว่างนะครับ ที่สำคัญคือทนด้วยนะฮะ ต่อมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น ตัว คิ้วล้อนะครับ แบบมีหมุดขนาด 6 นิ้วนะครับ อันนี้คือมาพร้อมกับชุดด้านหน้า F เลยนะครับ Spider นะฮะ เป็นดำด้าน หรือจะเลือกเป็นดำเงาก็ได้นะครับ หรือแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดจัดการได้หมดเลยนะฮะ ล้อแม็กนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะก็เป็นยางลาย โทษยอดฮิตเลยนะครับ ลายดอกไม้นะฮะเพราะว่ายางฮันกุ๊กนะครับ AT2 นะครับ ยางตัวนี้ก็สามารถที่จะวิ่งได้บนพื้นถนนเรียบนะครับ แล้วก็ทางขรุขระนะฮะเพราะว่าตัวดอกยางตัวนี้ในรุ่น AT2 เนี่ยของฮันกุ๊กเนี่ยนะเขารองรับสภาพถนน 2 ชนิดมาแล้วนะครับ มาดูด้าน โช้คนิดนึงนะฮะก็คือเป็นโช้คขนาดใหญ่นะฮะพร้อมกับปีกนกนะครับอันนี้ก็คือ ทำให้รถยนต์ฟอร์ดเนี่ยนะกระบะฟอร์ดเนี่ยสามารถ มีความหนึบนะครับแล้วก็รับน้ำหนักนะฮะการเข้าโค้งอะไรต่างๆได้ดีนะฮะก็จะทำให้ ประสิทธิภาพในการทำงานของช่วงล่างเนี่ยบริเวณด้านหน้าดีนะฮะไม่โค้งไม่โยนตัวนะครับ อันนี้ก็คือเป็น แก้มนะฮะตรง ของแก้มรถนะฮะก็จะบอกตำแหน่งของเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับนะฮะ บ่งบอกถึงเป็นรุ่นของรุ่น XLT นะฮะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะเป็นสีดำเงานะครับ พร้อมไฟ มือเปิดประตูนะฮะจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับแล้วก็ติดตั้งกันสาด นะครับส่วนฟิล์มที่ติดนี่นะฮะจะเป็นฟิล์มAA นะครับเป็นของอเมริกานะครับรับประกันให้8 ปีเลยทีเดียวนะ 60% รอบคันตัวนี้นะฮะ ออกเขียวๆดำๆนะครับดู ฉบับแบบ สไตล์เขาเรียกสไตล์แบบอเมริกันนะฮะนะครับ แนวยุโรปนะฮะ สติ๊กเกอร์นะครับคาดด้านข้างคำว่า Ranger นะฮะ เพิ่มความโหดนะครับ มาดูด้านหลังนะครับนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่ากระบะฟอร์ดนะครับนะฮะ ตัวคัสซีรถนะครับตัวนี้คือเป็นคัสซีชิ้นเดียวนะครับนะฮะขึ้นรูปจากโรงงานนะครับก็คือจะไม่มีรอยการเชื่อมต่อนะครับฉะนั้นนะทำให้รถกระบะฟอร์ดเนี่ยฮะสามารถบรรทุกนะครับได้ถึง 1.3 ตันนะครับหรือว่า 1,300 กิโลกรัมนะฮะ อันนี้คือฟอร์ดเราการันตีนะครับ โอเคในเรื่องของการบรรทุกแล้วก็มาดูด้านหลังรถสักนิดนึงนะครับระบบความปลอดภัยด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ อันนี้คือกันชนหลังเดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับ มีความแข็งแรงนะครับนะแข็งแรงมาก แล้วก็ประดับด้วยสติกเกอร์ฝาท้ายนะฮะ ต่อมามาดูในห้องโดยสารนะครับ ว่า XLT นะฮะ ภายในมันเป็นยังไง นะครับก็สำหรับรุ่น XLT นะครับภายในของเราจะเป็นเบาะหนังนะครับจากโรงงานนะครับ เป็นเบาะหนังเลยนะครับ แล้วก็ ที่พวงมาลัยนะครับก็จะมีระบบ Cruise Control นะครับหรือว่าระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ หน้าจอนะฮะ ขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android นะครับได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ กุญแจรีโมท2ตัวนะครับระบบไฟหน้าเนี่ยเป็น ออโต้นะครับตั้งออโต้ได้เวลาเข้า ห้างนะครับหรือว่าอุโมงค์ระบบไฟหน้าก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ระบบ ที่เพิ่มเข้ามานะครับใน Ford Ranger นะฮะ XLT ปี 2021 นะครับ ตัวนี้นะฮะ 2021 นะครับ ก็คือเพิ่มในเรื่องของระบบ ROM นะฮะ ระบบ ROM ก็คือเป็นระบบที่ช่วยในเรื่องของการ ไม่ให้รถเกิดอาการพลิกคว่ำนะครับนะฮะแล้วก็อีกระบบหนึ่งคือระบบ ESP นะครับ เป็นระบบ ควบคุมการทรงตัวรถนะครับสำหรับ Ford Ranger นะฮะกระบะปี 2021 นะฮะได้ระบบ 2 ฟังก์ชันนี้เข้ามานะครับนะฮะ ครับโอเคท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะ นะครับสนใจรถกระบะ Ford นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปตอนเดียวนะฮะ4ประตูนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0815670078 นะครับนะฮะผมโอนะฮะฟอร์ดปทุมนะครับ ก็คือประจำอยู่ที่สาขาฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ในช่องทาง YouTube นะฮะโอฟอร์ดปทุมนะครับ สำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนะฮะที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบนะฮะในการสไตล์แต่งรถนะครับ ก็ โทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับ หรือเข้าไปที่ Google นะครับนะพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ผมนะฮะ0815670078 นะครับ ตัวเนี้ยก็คือก็จะมีลูกค้าสามารถที่จะดูการรีวิวหรือว่า วิดีโอเก่าๆนะครับ เลือกชมได้เลยนะ ชอบแต่งแบบสไตล์ไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะฮะตามหน้าปกของภาพที่รีวิวนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับ แล้วถ้าเกิดมีคันไหนสวยๆเจ๋งๆนะฮะก็จะ พามาชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ